ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเองวันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้เลย นี่ครับ เกมนี้นะฮะผมอ่านชื่อไม่ออก เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผม ครับมาแล้วครับ นี่ครับพี่ผมไม่ใช่ impostor นะครับ เรารีบไปทำงานของเรากันดีกว่านะครับ ปลาไก่ๆนี่ไง อันนี้ทำได้ อุ๊ย อันนี้ก็ ดึง ไอ อันนี้มาครับ ชมพูนี่ ชมพูนี่มันน่าสงสัยมากเลยครับ เพราะว่า มันเดินอยู่แถวๆนี้ครับ อุ้ย ไม่ใช่ผมเพราะว่า เนี่ยดูดูดิ แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษอะแล้วผม <laughs> คือคนเขาคุยกันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วผม ไม่ได้ พูดไม่ได้ เดี๋ยว ผมรอไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม ยังไงเดี๋ยวผมก็ตัด ให้อยู่แล้วแหละ นี่ผมสงสัยคนเนี้ย นะครับ เพราะว่า มันเดินใกล้ๆผมแล้วคือแบบมันยังไงอะ มันเดินบนอยู่หน้าประตูบ้านผมไง หน้า หน้าประตู ห้อง ห้องอะไรนั่นแหละครับ ห้องอะไรไม่รู้ เหลือสองคนที่ยังไม่ได้โหวตครับ ไม่ใช่ impostor เขาต้องคิดว่าผมเป็น impostor แน่เลย เฮ้ย ทำไมมีพิรุธ เออ รีบหนีกันก่อนที่เราจะ โดนในม่วง นะครับ ไป ไปดูนะฮะ ว่า เราไปทำห้องไฟก่อนนะครับ ว่า มีอะไรทำบ้าง ห้องไฟนี่ อุ้ย โอ้ จนได้ จนได้ เพราะมันเพิ่งฆ่าผมไปเมื่อกี้เอง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครจะโหวตใคร ยังไงก็ต้องเป็นส้มอยู่แล้ว แล้วก็ รอแป๊บนึงนะครับ รอให้เขาโหวตก่อน เพราะว่าผมโหวตไม่ได้ เพราะว่า เขาเป็นวิญญาณแล้ว นะ ไม่ค่อยมีคนพิมพ์ข้อความ มีคนโหวตอยู่ เนี่ย เตะไอ้ส้มออกเลย ทำไมไม่เชื่อ ส้มเพิ่งฆ่าเราไปเมื่อกี้เอง ทุกคนก็เห็นเต็มอ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราไป เอ่อ ทำงานกันก่อนนะ ดีนะว่าที่เขาให้ วิญญาณนะก็คือคนที่ตายแล้วมาทำ ทำงานได้อยู่ ไม่งั้นนะเบื่อตายเลย นี่ไง นี่ไง ตายอย่างรวดเร็ว ยังไงก็ส้มแน่นอน ส้มนี่มันเป็นผลไม้ส้มอ่ะ มันมีหัวเป็น ใบงั้นก็เป็นส้ม เนี่ยทำไมไม่มีคนไปสงสัยส้มอะ ส้มอะ <laughs> มัน ส้มนะครับ เออ อุ้ยนี่ไงมันไปแล้วหนึ่งคน เป็นไงเล่า มาชนะเลย นะครับ เล่นอีกสักตาเราจะ นี่ฉันได้เป็น impostor ผมผมชอบเป็น impostor ครับเฮ้ย ไม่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  มือลั่นไปโดนเฉย เขารู้แน่ มีคนอุ้ย จบแน่เลย ไม่บทแล้วมา นี่ผมอยากฆ่าคนนี้ ผมก็ กดโหวตไป พอกดโหวตเสร็จ มันก็จะโดนลบออกไป นะครับ เดี๋ยวนี่ครับมาดูคนคุยกันครับ นี่ครับนี่ครับ นี่อันนี้คืออะไร ไม่รู้นะฮะ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ กี่โมงเนี่ยอ๋อ ไม่มีคนบอด ผมจัดการแน่ผมจัดการแน่ ผมจัดการแน่ ยังไงผมก็จัดการแน่คอยดูดิ คอยดูสักพักหนึ่งอย่าเพิ่งมีคนโหวตนะ มีคนโหวตนี่จบเลย อยู่ อยู่อยู่ในห้องนี้ไม่ได้นะต้องอยู่ในห้องไฟ เนี่ยมันชอบมีคนมาโหวตแล้วผมก็คือผมไม่ได้ฆ่าสักคนนะคะมีคนโหวตมาแล้วครับ กันโหวตแล้วครับ นี่นะครับ คนที่ผมอยากจะฆ่ามานานนะครับ ตายแล้วครับอุ้ม โอ้โห ผมไม่ใช่ imposter วิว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  วิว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  วิววิววิวนี่เราเจอเพื่อนแล้ว นี่ครับ นี่คือเพื่อนเรานะครับ นี่นะครับ แล้วรอ แล้วเราจะรอให้คนเข้ามา พอคนเข้ามาเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็จะล็อกประตูเลยนะครับ มีคนไทยเป็น ตุ่ม เอาเลยเพื่อน เอาเพื่อน เอาเลย เอาดีเพื่อน รออะไรอะฆ่าดิ เพื่อน เพราะเราเป็นคนที่เล่นกากมากเลยนะ แต่ วันนี้เดี๋ยววันอื่นๆเดี๋ยวผมเล่นอีกนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมชอบ ติดเกมนี้มากเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็แค่นี้แหละ <laughs> แล้ววันนี้ บ๊ายบาย